ทุกคนครับนี่คือ Smart Watch ดีไซน์สวยน้ำหนักเบาฟังก์ชันการใช้งานครบโหมดกีฬาครับก็มีมาให้เพียบการวัดค่าต่างๆครับก็เยอะเลยทีเดียวครับกับนี่เลยครับ Amazfit GTS 4 mini ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับยินดีต้อนรับทุกคนสู่การรีวิว Amazfit GTS 4 mini เครื่องนี้นั่นเองครับทุกคนเป็นสมาร์ทวอทช์ที่ฟังก์ชันการใช้งานครับก็ครบเลยทีเดียวเนาะราคาก็เบาๆครับเพียงแค่ 3,490 บาท ในส่วนของสเปคครับบอกเลยว่าดีไซน์สวยมากครับทุกคนแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานโหมดออกกำลังกายอะไรต่างๆก็มีมาให้เยอะการวัดค่าต่างๆครับก็สามารถวัดได้ค่อนข้างทั่วถึงครอบคลุมนะครับทุกคนกับเครื่องนี้เลยนะครับผมว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเรามาดูกันในส่วนของสเปคการใช้งานและการดีไซน์กันเลยครับ สำหรับสิ่งที่ห้อยมาภายในกล่องครับก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานครับแล้วก็จะให้มาเป็นสายชาร์จที่เป็นแม่เหล็กดูดอย่างนี้ครับเราก็ดึงอย่างนี้ได้เลยครับนี่ก็ค่อนข้างแน่นใช้ได้ครับทุกคนแล้วเวลาเราแกะออกครับก็ค่อนข้างง่ายเนาะ แล้วก็จะให้มาเป็นนาฬิกามานั่นเองครับ ซึ่งนาฬิกานะครับจะมีการดีไซน์ตัวเครื่องมาแบบหน้าปัดสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับแล้วก็มีการเก็บขอบตรงนี้นะครับให้โค้งมนขึ้นมาอย่างนี้ครับทุกคนแล้วก็ขอบที่จะถึงจอครับตรงนี้เนี่ยจะมีการตัดขอบให้ค่อนข้างสวยครับเขาจะเรียกว่า Diamond Cut นั่นเองครับเวลาเราเล่นแสงครับมันจะเล่นตามแสงอย่างนี้ครับทุกคนเห็นไหมครับเวลาผมขยับเนี่ยก็จะมีการขึ้นเงาอะไรประมาณนี้ครับทุกคนค่อนข้างสวยดูดีดูพรีเมียมเลยครับนี่ แล้วก็ ในส่วนของด้านข้างฝั่งนี้ครับก็จะมีการเก็บขอบโค้งอย่างนี้ตรงนี้นะครับเหมือนที่เราเห็นเนี่ยมันจะเหมือนเม็ดมะยมครับแต่มันไม่สามารถหมุนได้มันทำได้เพียงแค่การกดเท่านั้นครับแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของขาครับเพื่อจะต่อไปยังสายนั่นเองซึ่งสายแบบนี้ครับเราสามารถจะถอดเปลี่ยนได้แล้วก็มีสายเนี่ยให้เลือกค่อนข้างเยอะหลากหลายแบบแล้วแต่สไตล์ของเราเลยครับว่าเราเนี่ยชอบแบบไหนนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายหนังสายยางแล้วก็สายเหล็กครับก็สามารถจะหาซื้อมาเปลี่ยนได้เนาะ แล้วก็ในส่วนของวัสดุครับตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของอลูมิเนียมครับแล้วก็ด้านหลังนี้จะเป็นพลาสติกครับแต่ดีไซน์ออกมาได้สวยอย่างกับเป็นเซรามิกเลยครับทุกคนน้ำหนักครับเบามากครับทุกคนอยู่ที่19 กรัมเท่านั้นครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านล่างตรงนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับที่ทุกคนเห็น2อันเนี่ยจะเป็นพอร์ตชาร์จนั่นเองครับและก็ที่ทุกคนเห็นตรงนี้เป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ครับรุ่นนี้เนี่ยใช้เป็นเซ็นเซอร์ BioTracker TM 3.0 PPG Biometric Sensor นั่นเองครับทุกคนซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของการวัดค่าต่างๆครับรุ่นนี้ครับสามารถที่จะวัดอัตราการเต้นของหัวใจความเครียดและก็ค่า SpO2 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยครับทุกคน แล้วก็รุ่นนี้ครับสามารถที่จะวัดค่าได้ถึง 3 ค่าโดยการแตะเพียงครั้งเดียวครับนั่นก็คือการวัดค่าอัตราการเต้นของหัวใจความเครียดแล้วก็ SpO2 นั่นเองครับก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองเดี๋ยวผมจะค่อย test ให้กับทุกคนได้ดูกันครับนี่นะโดยการแตะเพียงครั้งเดียวอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ มาดูกันที่ขนาดของหน้าจอกันบ้างหรือว่าขนาดของหน้าปัดครับรุ่นนี้เนี่ยขนาดของหน้าปัดครับจะอยู่ที่ 1.65 นิ้วครับเป็นจอ AMOLED ครับความละเอียด 309 ppi ครับ แล้วก็รุ่นนี้ครับมี Always on Display ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะทุกคนลองดูนะเดี๋ยวผมจะปิดหน้าจอนะฮะปึ๊บ เวลาเราทัชอย่างนี้ครับมันไม่ค่อยเกิดรอยครับนิ้วมือเนาะค่อนข้างที่จะดีเลยครับนี่เวลาเราทัชครับเกิดรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างยากครับ กระจกค่อนข้างดีนะฮะนี่ ปึ๊บ <coughs> แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องครับผมรองรับ GPS ด้วยนะครับทุกคนภายในตัวเลยเนาะซึ่งรองรับดาวเทียมทั้งหมดครับ5ดวงนั่นเองครับจะเป็น GPS นะครับผมแล้วก็ GLONASS Galileo นะครับ BDS นะครับแล้วก็ QZSS นั่นเองครับทุกคน สำหรับการใช้งานครับทุกคนถ้าสมมติว่าเราดึงลงมาอย่างนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของการ setting ต่างๆมีการเข้าไปที่การตั้งค่าเปิด Always on Display การสั่นโหมดออกกำลังกายตั้งค่าหน้าปัดต่างๆได้เลยครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเลื่อนขึ้นมาอย่างนี้ครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนั่นเองครับซึ่งรุ่นนี้นะครับจะสามารถที่จะอ่านข้อความอะไรต่างๆได้เลยครับแล้วก็ แต่สำหรับข้อความบางข้อความครับที่มันมีวรรณยุกต์นะครับหรือว่ามันมีสระที่อยู่ด้านบนนะครับมันไม่สามารถจะแสดงผลได้เนาะแต่ก็พออ่านออกนะครับทุกคน ปึ๊บแล้วก็รุ่นนี้นะครับรองรับภาษาไทยด้วยเนาะ ซึ่ง โหมดการใช้งานนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างครบครันเลยครับการเราปัดมาฝั่งนี้ครับก็จะเป็นการ เปิดมาหน้าของเขาเรียกว่า widget นี่นะครับก็จะมี widget ต่างๆให้เราดูนะครับแล้วก็สามารถจะ setting ได้ด้วยครับนี่แล้วก็การที่เรากดมาที่ปุ่มตรงนี้ครับทุกคนปึ๊บมันเป็นการเข้าสู่หน้าต่างของ widget นะครับผมนี่ก็มีให้เลือกอย่างนี้เลยนะครับทุกคน หน้าต่างของไอคอนนะครับพูดผิดทุกคน นี่สำหรับรุ่นนี้ครับสามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ครับแล้วก็วัดออกซิเจนในเลือดนะครับผมวัดค่า การออกกำลังกายการนอนหลับนะครับความเครียดแล้วก็สภาพอากาศเพลงการปลุกปฏิทินอะไรต่างๆครับแล้วก็ในส่วนของผู้หญิงนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการวัดรอบเดือนให้ด้วยนะครับการหายใจอะไรต่างๆครับก็มีมาค่อนข้างครบการหาโทรศัพท์นะฮะ แล้วก็สามารถจะใช้ในส่วนของนาฬิกานี่แหละนะครับเป็นเขาเรียกว่ารีโมทในการถ่ายรูปนั่นเองครับ ปึ๊บ เรามาดูกันบ้างครับว่าเขามีโหมดออกกำลังกายเนี่ยให้เยอะไหมนะฮะรุ่นนี้บอกเลยนะครับสำหรับโหมดออกกำลังกายเนี่ยมีไหมค่อนข้างเพียบนะครับมีให้กว่า120โหมดเลยทีเดียวครับทุกคน แล้วก็หลายคนบอกเอ๊ะมันเนี่ยสามารถที่จะ ใส่ว่ายน้ำได้ไหมโดนน้ำได้หรือเปล่านะครับรุ่นนี้เนี่ยสามารถจะกันน้ำได้ที่ 5 ATM นะครับแล้วก็รองรับการออกกำลังกายแบบการว่ายน้ำอะไรต่างๆด้วยนะทุกคนนี่นะฮะการว่ายน้ำในสระอะไรต่างๆเนาะปึ๊บ แล้วก็โหมดออกกำลังกายนะครับกว่า 120 โหมดเนี่ยคือเยอะเลยเราสามารถจะมาค้นหาตรงนี้ได้เลยครับก็จะมีการแยกเลยนะครับการว่ายน้ำการปั่นจักรยานกีฬากลางแจ้งนะฮะโอ้โหดูครับ คือพูดง่ายๆว่าเล่นน่าจะไม่หมดทั้ง 120 โหมดแน่ครับทุกคนก็ค่อนข้างเยอะเนาะในส่วนของโหมดออกกำลังกายครับมี GPS มีโหมดออกกำลังกายเยอะโอ้โหเนี่ยราคาแค่นี้นะครับก็ถือว่าคุ้มแล้วเนาะแล้วก็ รุ่นนี้ครับแบตเตอรี่ครับทุกคนก็ค่อนข้างอึดเลยทีเดียวครับให้มาถึง 270 มิลลิแอมป์ครับซึ่งเขาเคลมมาว่าใช้งานได้ถึง 15 วันเลยทีเดียวครับแต่ถ้าเราเปิด Always on Display เปิดทุกอย่างเปิดการวัดตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะรุ่นนี้เนี่ยก็จะใช้งานประมาณสัก 7-8 วันนะครับก็ชาร์จใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับทุกคน นี่ก็ถือว่าฟังก์ชันต่างๆค่อนข้างครบนะฮะแล้วก็จากที่ผมโม้ไปเมื่อกี้ครับทุกคนที่ผมโม้ไปว่ามันสามารถจะวัดค่า โดยการแตะเพียงครั้งเดียวใช่ไหมครับนี่ครับเรากดมาที่ตรงนี้ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองกับทุกคนได้ดูกันนะครับ1 2 3ปึ๊บ รอครับผม45 วินาที นะครับทุกคนเมื่อเราวัดครบ45 วินาทีแล้วใช่ไหมครับเขาจะขึ้นเลยนะครับว่าความเครียดเท่าไหร่นะครับผมอัตราการเต้นอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ออกซิเจนในเลือดเนี่ยเท่าไหร่นะครับเหมือนที่ทุกคนเห็นตรงนี้เลยนะฮะคือเรากดครั้งเดียวครับสามารถวัดค่าทั้ง3อย่างได้เลยครับก็ถือว่าเซ็นเซอร์ค่อนข้างฉลาดเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็ ตัวนี้นะครับสามารถที่จะ วัดในส่วนของออกซิเจนนะครับผมในการหายใจระหว่างการนอนหลับนะครับแล้วก็สามารถตรวจเช็คในเรื่องของการนอนหลับที่มีคุณภาพอะไรต่างๆได้นะครับโดยผ่านสมาร์ทโฟนของเราได้ด้วยนะครับทุกคนซึ่ง แอปพลิเคชันครับที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแอป Zepp นั่นเองครับทุกคนนี่เนาะสามารถที่จะดาวน์โหลดใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ครับสำหรับ iOS ครับจะต้องเป็น iOS 12.0 ขึ้นไปครับแล้วก็ Android นะครับก็จะต้องเป็น Android 7.0 ขึ้นไปนั่นเองครับทุกคนสำหรับการเชื่อมต่อครับง่ายมากๆครับเมื่อเรากดเปิดนาฬิกาอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยทำการสแกน QR code ครับเพื่อดาวน์โหลดแอป Zepp นี่แหละนะฮะเมื่อเราดาวน์โหลดแอป Zepp เสร็จปุ๊บเราก็กดไปในแอป Zepp ครับอย่างนี้เลย แล้วหลังจากนั้นครับเราก็กดเชื่อมต่อครับผมมันจะอยู่นี้นะครับเพิ่มอุปกรณ์แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยครับนี่เนาะเพิ่มอุปกรณ์แล้วก็เอาสมาร์ทวอทช์ของเรานี่แหละมาสแกน เอาสมาร์ทโฟนของเรานี่แหละมาสแกน QR code ที่อยู่บนสมาร์ทวอทช์ของเรานะครับก็สามารถจะเชื่อมต่อได้เลยก็แค่กดยอมรับไปนะครับง่ายมากครับทุกคนการเชื่อมต่อเนาะแล้วก็ในส่วนของหน้าตาของแอปครับหน้าแรกครับก็จะเป็นในส่วนของการรวมครับผมค่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับนะครับนี่ก็จะบอกเลยนะครับว่านอนหลับได้ดีการนอนหลับการนอนหลับตื่น การหลับลึกนะครับแล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจในระหว่างการนอนนะครับคือบอกหมดเลยครับทุกคน ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะครับในการดูแลสุขภาพไม่จำเป็นต้องเป็นสายออกกำลังกายนะครับก็สามารถที่จะซื้อไว้ดูแลสุขภาพของเราเนี่ยได้สบายเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่าพายต่างๆครับการออกกำลังกายการปั่นจักรยานในต่างๆนี่ครับเขาก็จะบอก ในส่วนของเส้นทางที่เราได้มีการออกกำลังกายครับซึ่งทุกคนลองสังเกตดูนะครับเราออกจากจุดไหนนะครับแล้วก็ขับกลับทางไหนนะครับเขาเนี่ยสามารถที่จะบอกรายละเอียดต่างๆได้ชัดเจนขนาดนี้เลยครับทุกคนนี่ ถือว่า GPS นะครับค่อนข้างดีแล้วก็ตรวจจับอะไรต่างๆเนี่ยได้แม่นยำมากครับทุกคนคือปกติเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเส้นเดียวใช่ไหมครับว่าต่อให้เราไปเส้นเดียวกันกับเส้นเดียวกันมันไม่สามารถแยกเลนซ้ายเลนขวาได้ทุกคนแต่เนี่ยเขาสามารถจะแยกเลนซ้ายเลนขวาให้กับเราได้อย่างนี้ครับทุกคน ถือว่าดีมากนะครับในส่วนของ GPS เนาะ แล้วก็สำหรับ การ เช็คค่าต่างๆนะครับรุ่นนี้นะครับสามารถเช็คหน้าแรกได้เลยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับทุกคนเราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยน Watch Face ได้หลายๆคนนะครับอยากรู้ว่าเอ๊ะ Watch Face เนี่ยมีมาให้เยอะไหมนะฮะรุ่นนี้ครับ Watch Face เนี่ยมีมาให้กว่า 50 รูปแบบครับทุกคนเรากดไปดูเลยฮะปึ๊บกดมาที่ Smart Watch อย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็กดมาที่หน้าปัดครับ นี่ครับทุกคนหน้าปัดที่เขามีมาให้เรานะครับเยอะมากทุกคน นี่โอ้โห คือเลือกไม่หมดแน่นอนนะครับทุกคนวันนี้เนี่ย แล้วก็ ตรงนี้ครับทุกคนเหมือนหน้าปัดที่ทุกคนเห็นอย่างนี้นะครับเราสามารถที่จะ คัสตอมนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ตั้งเป็นรูปของเราได้ด้วยครับเหมือนยกตัวอย่างอันนี้นะครับทุกคนหน้าปัดนะครับแล้วผมก็กดไปสักอันหนึ่งเป็นอันนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็เลื่อนลงมาอย่างนี้ครับด้านล่างตรงนี้ครับเขาก็จะมีเปลี่ยนภาพพื้นหลังครับเราก็กดเลือกเลย ยกตัวอย่างหน้าที่นี้นะครับผมจะเอาเป็นรูปนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็สามารถปรับขนาดของรูปภาพอะไรต่างๆครับให้อยู่ปริมาณให้อยู่ขนาดที่เราต้องการนะครับทุกคนและเราก็กดเลือกครับแล้วก็ซิงค์ได้เลยครับทุกคน รอสักครู่หนึ่งครับ ปึ๊บ เขาก็จะมีการอัปโหลดนะครับผมรูปภาพ Watch Face อะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปยังนาฬิกาของเรานั่นเองครับทุกคน ง่ายมากครับการ setting การเปลี่ยนหน้าปัดอะไรต่างๆนะครับผ่านทางสมาร์ทโฟนเชื่อว่าหลายๆคนทุกคนทำเป็นแน่นอนครับนี่ครับทุกคนเมื่อ sync เสร็จนะครับทุกคนก็จะมีรูปภาพขึ้นมาอย่างนี้ครับทุกคนนี่แล้วคือผมอะตั้งเป็นรูปเดียวกับหน้าจอโทรศัพท์ครับทุกคนทุกคนลองดูดิคือมันแบบเฮ้ยสวยมากครับทุกคนลองดูนะนี่แล้วก็ อีกอย่างนึงครับทุกคนรุ่นนี้นะครับเราสามารถที่จะ custom ในส่วนของหน้าปัดเองได้ด้วยนะครับโดยการกดค้างอย่างนี้ครับทุกคนแล้วก็ปัดมาฝั่งนี้นะครับคือการเลือกหน้าปัดนะครับแล้วก็สมมุติว่าผมจะยกเป็นตัวอย่างอันนี้นะครับทุกคนเห็นด้านล่างไหมครับตรงนี้เนาะเรากดไปครับปึ๊บ ปึ๊บด้านล่างนะครับทุกคน ค่อนข้างเล็กนิดนึง ปึ๊บ นี่นะครับเราเนี่ยสามารถจะ custom นะครับว่าฝั่งนี้เนี่ยเราจะให้เป็นอะไรค่าพาย กดไปเลยครับตรงนี้ผมจะโชว์เป็นแบตเตอรี่นะครับตรงนี้เราจะโชว์เป็นไม่เอาจำนวนก้าวนะครับโอเคอยากจะรู้จำนวนการยืนต่างๆนะครับเราเนี่ยสามารถจะ setting ได้เลยนะครับหรือว่าการ custom หน้าจอในตรงนี้ได้อีกด้วยนะครับทุกคนคือค่อนข้างหลากหลายนะครับในการ setting ในการ custom หน้าจอของเรานั่นเองนะครับทุกคนนี่ก็ค่อนข้างสวยแล้วก็จอนะครับเหมือนที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าเวลาผมใส่รูปอนิเมะไปทุกคนลองดูนะ ปึ๊บ ทุกคนลองดูการแสดงสีสันต่างๆครับคือสวยมากครับทุกคน แล้วก็ความอิ่มสีความอะไรนี่คือได้เลยครับสัดส่วนของหน้าจอคือดีครับทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับขอเพิ่มเติมให้แล้วกันครับทุกคนรุ่นนี้นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับเพื่อที่เอามาใช้ในตัวของ Smartwatch ของเรานี่แหละนะครับนั่นก็คือตรงนี้เลยนะครับเป็น App Store นะครับในการโหลดซึ่งจะอยู่ในแอป Zip นะครับทุกคนเราเนี่ยสามารถจะดาวน์โหลดแอปพวกนี้นะครับลงไปยัง Smartwatch ของเราได้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการแปรงฟันการระบุสีไฟฉายนะครับผมโอ้โหเยอะแยะเลยครับทุกคนนี่ คือเยอะจริงครับสามารถที่จะมา setting ตรงนี้การ setting นะครับสามารถ setting ได้ หลากหลายรูปแบบเลยนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราครับทุกคน แล้วก็รุ่นนี้นะครับผมขอเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับใครนะครับที่สงสัยว่าเอ๊ะถ้าสมมติมีสายเรียกเข้าเนี่ยเราสามารถจะรับสายได้ไหมนะครับรุ่นนี้ไม่สามารถรับสายได้นะครับสามารถกดวางได้อย่างเดียวเนาะแล้วก็ในส่วนของการคุมเพลงอะไรต่างๆนะครับเราเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนเพลงนะครับผมที่อยู่ในมือถือที่เราเปิดอยู่นะครับก็สามารถจะเลื่อนเพลงเพิ่มเสียงอะไรต่างๆผ่านทางสมาร์ทวอทช์ของเราเนี่ยได้เลยครับทุกคน ก็สำหรับสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้นะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคานะครับผมแล้วก็ในเรื่องของสเปคฟังก์ชันต่างๆที่เขามีมาให้นะครับก็ค่อนข้างครบ ซึ่งถ้าเทียบกับราคาแล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ใช้คำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาได้เลยทีเดียวครับทุกคนและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้สมาร์ทโฟนหรือสมาร์ทวอทช์สักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงมาที่ J9 ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ LINE @J9Phone Facebook J9 Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองวันนี้ครับผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J9 เรารับประกัน
เฮ้ยรับประกัน
5ปีเครื่องสำรองให้
5 ปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย